ชอบคนไทย
อ่ะคนไทยอันดับหนึ่ง
ชอบคนไทยใช่ค่ะ
ครับ
ชอบคนไทยชอบวัฒนธรรมไทยด้วยเพราะที่เยอรมันไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้
อืม อืม หรอแบบไหนครับไม่มี
ใช่แบบแบบมี tradition เยอะมาก
อ๋อ
มี like celebrate
อ่าเอาเข้าใจมีวันสงกรานต์มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บ่อยๆแบบนี้ใช่มัน เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ที่เยอรมัน
ต่างกันยังไงครับ
ที่ประเทศเยอรมันไม่มีนะคะไม่มีแบบไม่มี tradition แบบแบบนี้ที่ event ใช่ค่ะแบบนี้
เอ่ออีเวนต์อะไรหรือแบบนั้น เหรอ
อืม
แล้วคนไทยกับคนเยอรมันต่างกันไหมครับเรื่องนิสัยเรื่องแบบ
เอ่อ
ดีไม่ดีอะไรอย่างงี้มีปะก็เหมือนกันแหละ
มีคิดว่ามีสิ่งสิ่งนี้คนเยอรมัน
ครับ
สู้เพื่อตัวเอง
สู้เพื่อตัวเอง
เปิด สู้
คือ
ใช่
คือเอาเป็นว่าสนใจตัวเองก่อนอันดับแรก
สนใจใช่ค่ะสนใจตัวเอง
คนอื่นไม่เอาช่างมัน
อืมใช่แบบนั้นอะ
อ๋อ
ที่นี่มีคนที่ดีใจด้วยเวลาเจออะไรจากสิ่งดีๆแบบนี้อะไรอะไรคืออะไร
จริงดีเขาก็จะดีใจกับเรา
ไม่ใช่
ใช่ไหมแบบว่าเห็นว่าเราแบบอ๋อ you doing great and then oh congratulations
เออแบบนี้ใช่
อ๋อมีอย่างนี้
ที่นี่ที่นี่มีนะคะแต่ที่ที่นู้นอะ
อ้าว jealous เหรออ๋อ you you เก่งกว่าฉันเหรอ
ที่ เจ เลยเลยนะ เอออืมใช่ค่ะเพราะคิดว่าเพราะคนที่นู่นเครียดมากเลยทุกคนอยากเป็นคนที่ที่ที่สุดแบบนี้
อ๋อ เครียดอ่า the best I'm the best
อืมใช่
เขาเรียกว่า com- competitive อะ
ไม่
con compare มากใช่ไหมแบบว่า
อืม
ฉันต้องเก่ง you ห้ามฉันต้องเก่ง the best like like that
เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเราก็มีเพื่อนคนเยอรมันหลายคนนะแต่พอเขามาไทยเขาก็น่ารักทุกคนเลย
<laughs> น่ารักคน
<laughs> พอ
จริงๆแล้วคนเยอรมันน่ารักจริงๆน่าน่ารักนะคะ
ใช่ น่ารัก แต่พอเขามาไทยแล้วเขาก็แบบได้เจอวัฒนธรรมของไทยที่แบบคนไทยน่ารักใจดีด้วยเขาก็ยิ่งน่ารักขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เออ <laughs>
ใช่ไหม